กล้าจะขายราคาเนี้ยก็เตรียมเจ๊งได้เลย บุฟเฟ่ซีฟู้ดสี่เก้าเก้า สั่งไม่อั้นเกือบ สอง ชั่วโมง มึงว่าคุ้มไหมรีวิวร้าน The Cockle X Seafood แบบไม่อวย ร้านซีฟู้ดในบรรทัดทองที่สั่งได้แบบไม่อั้นไม่ต้องนั่งทำเอง กุ้งแม่น้ำมาแบบจัดเต็มตัวอย่างใหญ่ และจะสั่งกี่รอบก็ได้เขาไม่ว่า ยอมรับเลยว่าสดมากขนาดใหญ่เท่าฝ่ามืออะเนื้อกุ้งจะมีความหวานกรอบและเด้งมาก เอามากินคู่กับซีฟู้ดคือโคตรเลิศมันกรอบและฉ่ำในปากมากๆ กินแบบสะใจคุ้มเกินปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้เนื้อหวานและสดมาก กรอบนอกแบบนุ่มในสุดๆ ยอมรับเลยว่าอันนี้โคตรดี แต่ว่าสั่งได้หนึ่งตัวต่อหนึ่งคนนะปูผัดผงกะหรี่ก็เป็นรสชาติที่เข้มข้นหอมเครื่องแกง เนื้อปูเนี่ยมีความสดหวานจริงๆ โคตรอร่อยแบบชอบมากตัวอย่างใหญ่เลยอันเนี้ยหมึกนึ่งมะนาวอันนี้คือสดกรอบเด้งมากขบวนหอยเขาก็ยกมาแบบจัดเต็ม หอยแครงตัวอย่างใหญ่ไม่เหนียวเลยกินกับน้ำจิ้มสีแดงคือเลิศหอยแมงภู่ก็คือสดและตัวใหญ่จริงๆ เอามากินคู่กับซีฟู้ดก็เข้ากันดี หอยนางรมคือตัวใหญ่ไม่เหม็นคาวแกะมาให้แบบพร้อมกินแล้ว เนื้อหอยจะมีความแบบหวานๆไม่ขุ่นสดสะอาดมาก ขบวนของกินเล่นกับข้าวต่างๆ มาครบต้มยำน้ำข้นน้ำใสมาหมดตัวโคตรใหญ่ แล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นที่มาแล้วต้องสั่งวุ้นเส้นมีความเหนียวนุ่มหนุบมากโคตรอร่อยจานยำมาม่าทะเลรวมก็มีผัดเต้าหู้ก็มาอันนี้ก็อร่อยข้าวผัดใดๆก็มาครบข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูข้าวผัดต้มยำข้าวนุ่มกำลังดีรสชาติใช้ได้เลยพวกผลไม้กับน้ำอันนี้จ่ายเพิ่มสามสิบเก้ากินได้แบบไม่อั้นเลยนะเอาไว้ล้างปากตอนกินเสร็จก็คือครบจบสบายโดยรวมร้านนี้เอาไปเต็มสิบแบบไม่หักเลยทุกอย่างคือคุ้มมากจ่ายสี่เก้าเก้ากินได้ขนาดนี้คือเกินคุ้มของทะเลคือโคตรสดแบบจริงๆหวานเด้งมากใครบอกบรรทัดทองไม่อร่อยกูเถียงขาดใจเลยร้านเนี้ย